วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับsornorpoomสมสมัยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับก็จะมีเทคนิคดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนครูทุกท่านนะครับ ในหัวข้อชื่อเรื่องว่า รู้จักนักเรียนให้มากขึ้นด้วย Looker Data Studio ครับในช่วงนี้ผมเห็นเพื่อนครูได้หลายท่านที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในช่วงทุกเย็นนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมนึกถึงตอนที่สมัยที่เราเป็นคุณครูนะครับ ก็จะเป็นการไปเยี่ยมบ้านตอนเย็นนะครับ ไปถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองว่าลูกหลานเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมสนับสนุนเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราได้ข้อมูลเชิงลึกว่าลูกศิษย์เราคนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างตอนอยู่บ้านนะครับ อยู่กับพ่อแม่ไหมหรือว่าพ่อแม่มีปัญหาการอยู่กับปู่ย่าตายาย รายได้อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งเราสามารถจะนำมาใช้ในการออกแบบการเรียนการสอน หรือว่ามอบทุนการศึกษาหรือหาทางช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆ จากเหตุการณ์ที่ผมพบนะครับ ก็คือการเยี่ยมเยี่ยมบ้านของคุณครูในช่วงนี้กอบกับช่วงที่ผ่านมาครับครูครับ ผมเล่นเรื่อง Looker Data Studio มาพอสมควร ก็เลยเกิดไอเดียว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้การเยี่ยมบ้านกับ Looker Data Studio นั้นไปด้วยกันได้ หรือถ้าเราไม่เอาเยี่ยมบ้าน เราเอาเป็นข้อมูลที่นักเรียนในห้องเรามีเนี่ย เอามาจัดกระทำผ่าน Looker Data Studio นะครับ ก็เลยตั้งหัวข้อเรื่องว่ารู้จักนักเรียนให้มากขึ้นด้วย Looker Data Studio ไอเดียเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันนะครับครูครับวันนี้ง่ายๆ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครู ครูก็เข้า Google ปกติเลยนะครับ เข้า Google ปกติ ล็อกอินตามปกตินะครับ เข้ามาที่พอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จ ทุกครั้งที่ผมนำเสนอไอเดียนะครับ คุณครูผมจะให้คุณครูทำงานผ่านไดร์นะครับ ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ คุณครูก็เลือกไดร์ที่ที่เราจะทำการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศให้ชัดเจนว่าอยู่ตรงไดร์ไหนอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นไดร์ที่ผมเอาไว้ใช้สำหรับการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ สมมติวันนี้นะครับเราจะตั้งชื่อไดร์ว่าเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ จัดเก็บข้อมูล ด้วย Looker Data Studio นะครับ ตรงนี้จะตั้งชื่อยังไงก็ได้ครับครูครับ ขอให้คุณครูเข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เผื่อวันหลังเราจะมาทำต่อยอด เราก็สามารถจะเริ่มต้นได้อย่างทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ พอเราสร้างข้อมูลเสร็จนะครับครูครับ ทุกครั้งก็คือเข้ามาเสร็จมันก็จะเป็นเป็นว่างเปล่านะครับ ก็เช่นเดิมครับ เราจะขออนุญาตเริ่มที่การจัดเก็บข้อมูลของนักเรียนก่อน โดยการประยุกต์ใช้ Google Form นะครับ ตรงนี้นะครับ Google Form เราก็ตั้งชื่อก่อนนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ก่อนว่าเก็บข้อมูล เก็บข้อมูล นักเรียนชั้นป หก สมมติเราเป็นครูประจำชั้นป หก ขอโทษทีนะครับ ลืมดูแป้นพิมพ์ เก็บข้อมูลชั้นป หก สมมติเราเป็นคุณครูประจำชั้นป หก นะครับ ตรงนี้ เน้นย้ำทุกครั้งนะครับครู เราต้องมาเปลี่ยนตั้งชื่อไฟล์ของเราก่อน เพื่อเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น พอเรามาคลิกตรงนี้ชื่อเขาก็จะลิงก์มาให้ เก็บข้อมูลชั้นป หก ปีการศึกษา สองห้าหกหก สมมุตินะครับ ตรงนี้เป็นให้เราเห็นไอเดียนะครับ ข้อมูลที่คุณครูอยากจะเก็บมีอะไรบ้างล่ะครูนะครับ อันแรกเลยเนาะ ก็เป็นชื่อ ขอให้มีหัวข้อนะครูนะ มีลำดับเราจะได้ไม่งง ชื่อสกุลนะครับ อันนี้ อันนี้คุณครูคล่องอยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดเดียวนะครับ คำตอบสั้นๆ ชื่อสกุล ใส่ดาวสักหน่อย ข้อสองอะไรดีครับ สอง เพศ อ่า เพศ นะครับ เพศก็ให้เป็นตัวเลือกได้นะครับ เป็นชายและหญิงนะครับ อันนี้ อายุ อ่า สาม อายุนะครับ หลักการสร้างแบบสอบถามที่ดีนะครับครู เราควรจะมีข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นบ้างนะครับ ว่าเด็กของเราเนี่ย ป หก เนี่ย อายุเท่าไหร่นะครับ เราก็เพื่อเราจะได้เอาข้อมูลตรงนั้นอะมาทำเป็นแบบสอบถามได้นะครับ สิบ ปี สิบเอ็ด ปี คล้ายๆว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้ให้นักเรียนนะครับ หรือคนที่เรากำลังไปเก็บข้อมูล สิบสาม ปี อีกอันนึงก็คือมากกว่า สิบสาม ปีนะครับ สมมุตินะครับตรงนี้ สิบสาม ปี อีกสักข้อหนึ่งนะครับครูเดินทางมาโรงเรียนอย่างไร อ่า เดินทางมาโรงเรียนอย่างไรนะครับ ก็ให้ลบไปก่อน พ่อแม่ ผู้ปกครอง มาส่ง รถเดือน นะครับหรือว่า มาเอง ก็ได้อะไร ปั่นจักรยานก็ได้อ่ะปั่นจักรยาน เดิน แล้วก็อื่นๆนะครับตรงนี้ เอาสัก เอาสักห้าข้อนะครับครู ข้อห้า เงิน ที่ได้รับ ตอน มาโรงเรียนนะครับตรงนี้เพราะเราเป็นเด็กป หก เพราะนั้นการตั้งภาษาการตั้งคำถามก็ควรเป็นภาษาที่เด็กเห็นแล้วเข้าใจง่ายนะครับอันนี้ก็อีกเทคนิคหนึ่งในการ ทำแบบสอบถามนะครับ หนึ่งถึง ห้าบาทนะครับ หกถึงสิบบาท สิบเอ็ด ถึงสิบ สิบห้าบาท แล้วก็ สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบบาท มากกว่า ยี่สิบบาท นะครับ หรือ ไม่ ได้ นำเงินมาโรงเรียน เป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้เราทิ้งไปเปิดไว้นิดนึงเผื่อน้องเขา ไม่ได้เอาเงินมานะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับตรงนี้ก็ขอสักห้าข้อพอเราทำเสร็จเราก็มารีวิว พรีวิวดูนิดนึง นะครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับอีเมลอ่าอีเมลมันขึ้นตรงนี้เราต้องไปกลับไปตั้งค่านะครับว่าเราไม่ต้องใช้เป็นอีเมล นะครับเพราะเผื่อนักเรียนบางคน ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอีเมลนะครับ แสดงลิงก์เพื่อตอบกลับ อ๋อตรงนี้ การตอบกลับ ตั้งคำถาม เดี๋ยวนะครับตรงนี้ อ๋อนี่ครับต้องมาปิด ไม่ต้องรวบรวมอ่าตรงนี้อ่ะเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งพรีวิวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณครูคล่องแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมจะมา แชร์ไอเดียทบทวนไอเดียในเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นเราเราใส่ ธีมซะหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเด็กป หก ก็น่าจะเป็นแบบ นักเรียนน่ารักน่ารักนะครับนี่สำหรับเด็กมีรถยนต์ สมมตินะครับอันนี้ พอคุณครูออกแบบเสร็จนะครับครู จนนิ่งแล้วและแน่นอนครับขั้นตอนต่อไปก็คือครูก็ แชร์ลิงก์ตรงนี้ครับ ส่งเข้ากรุ๊ปไลน์ผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครอง ช่วยตอบให้หน่อยหรือให้นักเรียนคนนั้นช่วยตอบให้หน่อยอันนี้คือเทคนิคแรก เทคนิคสองก็คืออาจจะเก็บข้อมูลตอนที่เราลงพื้นที่เลยก็ได้ นะครับเราก็ใช้มือถือของเราเนี่ยครับ เก็บข้อมูลตรงนั้นเลยพอเราวันนี้เราไปเยี่ยมบ้านของเด็กชาย สมนึก เราก็กรอกข้อมูลตามนี้เลย นะครับแล้วแต่ว่าคุณครูจะสะดวกด้วยวิธีไหนแต่สำหรับไอเดียผมนะครับ คุณครูในสายชั้นป หก ควรจะมาออกแบบร่วมกัน นะครับ ครูหนึ่งท่านก็พิมพ์หน้าคอมเลย คุณครูที่เหลือก็มาช่วยกันคิดข้อรายการตรงนี้ครับครูครับ มาช่วยกันคิดข้อรายการตรงนี้ว่าเราอยากได้ข้อมูลอะไรจากนักเรียนบ้างเช่นโรคประจำตัวเนาะมีไหมแพ้อาหารไหม มีความสนใจในวิชาไหนมากที่สุด พ่อกับแม่เป็นยังไงบ้างมีปัญหาอย่างไรมีพี่น้องกี่คนอะไรประมาณนี้ครับครู ยิ่งถ้าเราได้ข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียด เราก็จะ รู้จักนักเรียนได้ดียิ่งขึ้น นะครับเนาะพอเราส่งลิงก์ตรงนี้ไปให้ผู้ปกครองหรือให้นักเรียนได้กรอก ลักษณะ ก็จะประมาณผู้ปกครองก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับตามที่เรารีวิวอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกกรอกข้อมูล สมมุติ นะครับ กรอกข้อมูลสมมุติกันเลยเพื่อเราจะได้ นำไปใช้จริงๆอันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า นะครับเดินทางมาโรงเรียน สมมตินะครับอันนี้ส่งมาสักหนึ่งคน เนาะ ส่งมาคนที่สองตะกี้ผมผมไม่ได้ว่าให้ ให้แก้ไขอีกครั้งหนึ่ง อ่ะส่งกลับคืนอ่ะตรงนี้ พอมาคนที่สองนะครับ เด็กชาย สมหมาย มีเรียนอ่า เพศชายนะครับซึ่งถ้าเป็นเหตุการณ์จริง นักเรียนหรือผู้ปกครองก็จะตอบแบบนี้นะครับก็จะตอบลักษณะแบบนี้เลย นะครับแต่นี้ผมยกตัวอย่างให้คุณครูเห็นก่อน นะครับ เป็นเด็กหญิงบ้างนะครับ นะครับอันนี้เป็นข้อมูล ที่เด็กแต่ละคนก็จะทยอยตอบซึ่งคุณครูก็อาจจะกำหนดเวลาให้ เด็กสักหน่อยว่าขอเวลาสักหนึ่งสัปดาห์ให้กรอกมานะอย่างนี้ครับแล้วก็ส่ง ซึ่งถ้าเป็นคุณครูนะครับ คุณครูก็มาดูว่าตอนนี้มีนักเรียนคนไหนส่งบ้างแล้วนะครับ ก็จะคลิกตรงนี้การตอบกลับ แล้วคุณครูก็มากดตรงนี้ครับ ลิงก์ไปยังชีตนะครับ ตั้งชื่อหรือว่าใช้ชื่อเดิมก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ขอให้คุณครูจำให้แม่นนะครับ เพราะเราจะใช้ชื่อตรงนี้เป็นตัวประยุกต์ใช้กับ Looker Data Studio ครูก็กดสร้างไปนะครับ ตรงนี้ Google Form ก็จะไหลมาที่ Google Sheet นะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นเมื่อนักเรียนในห้องเรากรอกมาครูจะรู้ข้อมูลแล้วว่าตอนนี้ห้องเรามี ยี่สิบห้า คนสมมตินะครับ เราก็มาไล่รีเช็คหน่อยว่าเด็กคนไหนยังไม่กรอก เราก็สามารถจะตามได้ถูกต้องนะครับ พอนักเรียนกรอกมานะครับ ตอนนี้เรายกตัวอย่าง สาม คน พอนักเรียนกรอกมาเสร็จ ขั้นตอนต่อไปครับครูเราจะมาเรียนรู้การทำ Looker Data Studio กัน แต่ขออนุญาตเรียนรู้โดยใช้แค่คอนเซปต์ เพราะว่าผมเคยทำห้อง Zoom เคยทำ Zoom ไว้แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวรบกวนคุณครูได้ไปติดตาม ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ตรงนี้นะครับ ตามชื่อเลยครับ รู้จักนักเรียนให้มากขึ้นด้วย Looker Data Studio พอเราเข้ามานะครับ ก็เข้ามาที่ Google ปกตินะครับ ก็ล็อกอินอันเดิมนะครับ ต้องเป็นบัญชีเดียวกันกับที่เราสร้าง Google Form นะครับ คุณครูก็พิมพ์ไปปกตินะครับ Looker Data Studio นะครับ ครูก็เลือกเลือกดูนะครับเนี่ยครับ Looker Data Studio ก็กดเข้าไปนะครับ หน้าที่ของ Data Studio คืออะไรครับ หน้าที่ของ Data Data Studio ก็คือคุณจะทำข้อมูล ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าข้อมูล ให้เป็นสารสนเทศแบบ Real Time แบบ Real Time เลยนะครับ เราเรามาดูกันนิดหนึ่ง พอเราเข้า Looker Data Studio นะครับ สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือต้องเป็นบัญชี Gmail เดียวกันกับที่เราใช้สร้าง Google Form อันนี้จุดสำคัญเลยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จ เราก็มาที่รายงานว่างเปล่านะครับ รอระบบเรียกคืนมานิดหนึ่ง ระบบเขาก็จะถามว่าเราจะดึงข้อมูลจากไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับครู ตอนนี้เราจะใช้ข้อมูลจาก Google Sheet คุณครูก็คลิกเข้าไปจาก Google Sheet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองหาข้อมูลที่ Google Sheet ที่เราสร้างไว้ก็คืออันนี้ครับครู เก็บข้อมูล เพราะนั้นผมเลยเน้นย้ำว่าชื่อไฟล์อย่างนี้ต้องเราต้องชัดเจนแต่ต้นเลยว่าเราใช้ชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ แล้วก็เราจะใช้อันเนี้ยในการเรียกข้อมูลของเราชื่อไฟล์ว่าเก็บข้อมูลชั้นป หก นะครับ แล้วครูก็กดเพิ่ม อย่างอื่นก็ตามนี้เลยนะครับ ตามที่เขากำหนดมาให้ ครูก็กดเพิ่มได้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ Google เขาก็จะไปดึงนะครับ ไปดึงข้อมูลจาก Google Sheet อันนี้มาให้เรา แต่ดึงอย่างเดียวไม่พอ ดึงแล้วมาจัดกระทำให้เราด้วย ครูตรงนี้เขาเป็นตารางครูกดลบเลยนะครับ ขั้นตอนแบบละเอียดเดี๋ยวคุณครูศึกษาได้จากลิงก์ใต้ที่ผมแปะไว้ตรงนี้นะครับ เราก็เริ่มที่หัวเลยนะครับ ข้อความ สา สารสนเทศ ข้อมูล นักเรียน ชั้นป หก ปีการศึกษา สองห้าหกหก นะครับ โรงเรียนอะไรชั้นอะไรชื่อครูประจำชั้นอะไรครูก็พิมพ์ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเป็นแค่ไอเดียนะครับ ก็มาปรับแต่งสักนิดนึงให้อยู่ตรงกลางนะครับ ใส่สีนิดนึงนะครับ สีเขียวอ่อนๆนะครับ มีเส้นไม้ก็ตามนั้นนะครับ เอ๊ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเพิ่มแผนภูมิครับครูครับ เพิ่มแผนภูมิ แผนภูมิมีได้หลากหลายประเภทครับครูครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางกราฟเส้นกราฟแท่งกราฟวงกลม ได้หมดเลยนะครับ เราก็ต้องลองดูว่าข้อมูลลักษณะแบบนี้ครับ อย่างเช่น เพศเนี่ยเราควรจะนำเสนอเป็นอะไร เพศโดยปกติก็จะมีเพศชายกับเพศหญิง เราก็อาจจะมานำเสนอเป็นกราฟแท่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครูก็เลือกดู แล้วก็หาที่วางนะครับ ผมลืมบอกคุณครูไปนิดนึง มาเปลี่ยนชื่อเสมอนะครูนะ ตรงนี้ห้ามลืมตรงนี้นะครับ สารสนเทศป หก สองห้าหก ให้เรารู้ว่าไฟล์นี้คือไฟล์ชื่อว่าอะไร ย้อนกลับมานะครับ สมมุติเราใช้สารสนเทศเพศ แต่เป็นตาราง แต่เป็นกราฟแท่งนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เสร็จมิติข้อมูลครับด้านขวามือ เราไม่เอาเป็นชื่อสกุล เราจะเอาเป็นเพศครับครู เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเพศ ระบบก็จะดึงข้อมูลให้เรานะครับ แล้วเราก็มาตกแต่งนิดนึง ตรงส่วนของรูปแบบนะว่าอยากเป็นสีอะไร มีป้ายกำกับไหม ป้ายกำกับก็คือจำนวนของนักเรียนที่ว่าเพศชายกี่คน เพศหญิงกี่คนนะครับ ต่างๆ ตรงนี้คุณครูลองลองเล่นดูนะครับ ครูผมขออนุญาตไม่ไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ตรงนี้เนาะคุณครูก็ลองเล่นดูครับ ใส่พื้นหลังก็ได้นะครับนี่เพื่อความสวยงามนะครับนะครับ ตรงนี้คือ Data Studio อ่าอันนี้คือความโค้งมนของเส้นขอบนะครับ ตัวอักษรจะเอาขนาดไหน ลองดูนะครับครูนี่ให้มันชัดเจนขึ้นเนาะเราก็อาจขยาย ปรับเล็กปรับใหญ่ได้อ่ะอันนี้เป็นสมมติข้อมูลเป็นเพศเสร็จแล้วเป็นภาพรวม นะครับ อันที่สอง เราสามารถทำได้สองวิธีวิธีแรกคือ มาเพิ่มแผนภูมินะครับเราจะเอาอะไรก็ สมมติเราอยากได้เป็นแผนภูมิวงกลมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาเลือก เราจะเลือกเป็นอะไรต่อก็คือของอายุอ่าเรามาดูที่อายุ ตอนนี้มีกรอบ เราอยากเป็นแผนภูมิวงกลมบ้างนะครับ ก็เช่นเดิมครับครูครับ ทุกแผนภูมิเราสามารถมาเปลี่ยนได้นะครูนะถ้าเราไม่ชอบแผนภูมิวงกลมแบบนี้เราก็มาไล่เปลี่ยนตรงนี้ครับ เลือกเปลี่ยนจนเราพอใจ นะอันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับแล้วครูก็มาแบ่ง เนาะ ป้ายกำกับ จะเอาประมาณไหนอ่าลองยี่สิบสี่มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับตรงนี้ ใส่สีพื้นหลังไม้อ่ะใส่นะครับ เนาะใส่ ขอบสีดำนิดนึงให้สวยงาม นี่ นะครับ สมมติข้อมูลมันอ่าอย่างนี้เราก็จัดให้มันสวยงามได้นะครับ ข้างหลังมันน้อยไปเราก็เพิ่มได้ครับมาที่ตรงนี้ครับทีมและ Layout นะครับแล้วก็มาการจัดวาง นะครับ ปรับให้มันพอดีกับความกว้างนี่ครับมาเพิ่มตรงนี้ครับครับเอาสักพันสามอ่ะ พันห้ากันแหละแล้วก็กด Enter พื้นที่ทำงานของเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ การเพิ่มแผนภูมิอย่างที่ผมพูดนะครับครูสามารถเพิ่มได้สองอย่าง อย่างแรกคือมาเพิ่มตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือครู Copy เลยครับสมมุติเราใช้อันนี้มันสวยละคุณครูก็คลิกหาที่ว่างครับคลิกให้มันเป็นรูปอย่างนี้ครับแล้วกด Ctrl C แล้วก็หาที่ว่างกดอีกครั้งให้กลายเป็น Ctrl V เงี้ยครับครู มันคือการ Copy เลย Copy เหมือนมาเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องปรับข้อมูล เพราะที่เรา Copy เป็นเรื่องของเพศ เพศเราไปแล้วอายุเราไปแล้วเดินทางมาโรงเรียนอย่างไรอ่าลองดูซิเนี่ยครับ เขาก็จะบอกรถเดือนตอนนี้มีสองคนพ่อแม่มาส่งอีกหนึ่งคน นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ ข้อมูลสารสนเทศที่เราสามารถมาจัดกระทำได้นั้นตอนนี้เรามีอยู่สี่ด้านคือเรื่องของเพศอายุเดินทางมาโรงเรียนอย่างไรแล้วก็เงินที่ได้รับตอนมาโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยน ที่ได้รับมาโรงเรียนนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่เด็กสามคนที่ตอบมาเนี่ยได้เงินมาโรงเรียน อยู่ระหว่างหกถึงสิบ บาท นี่ครับครูครับ Data Studio พอเราทำตรงนี้จนพอใจแล้ว นะครับเราก็มาตกแต่งรายละเอียดครับครูครับ เพิ่มแผนภูมิอีกหน่อยเผินแผนตรงนี้ครับปิดท้ายข้อมูลรวม total นะครับ ว่าเราจะได้รู้ว่าณเวลานี้เด็กมาตอบแล้วกี่คนนะครับ ก็จัดให้อยู่ตรงกลาง ใส่สีให้นิดนึงเพื่อเพิ่มความเด่นนะครับ โค้งมนไหมกันนะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้ เพื่อเราจะได้รู้ว่าข้อมูลเราตอนนี้นักเรียนกรอกแล้วกี่คนนะครับ อันนี้คือภาพรวมของ Google Data Studio แต่เราห้ามลืมในส่วนนี้ครับครูครับเพิ่มตัวควบคุม พูดง่ายคือตัวกรอง เราต้องมีตัวกรองครับครูครับ ไม่งั้นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันคือภาพรวมของห้องเรา แต่ถ้าเราอยากรู้เป็นรายคน อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าเด็กชายสมชายเนี่ยมีข้อมูลลักษณะไหน เราต้องใส่ตัวกรองครับ หรือว่าเพิ่มตัวควบคุม ครูก็มากดตรงนี้นะครับ เลือกอันไหนก่อนก็ได้ครับครู เพราะมันจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ สมมุตินะครับ ขยายนิดนึง ถ้าตัวกรองอันนี้เขาลิงก์ไปที่เพศ เราก็ต้องเปลี่ยน เราอยากรู้ตามชื่อสกุล อันนี้สำคัญนะครับครู เราจะกรองตามอะไร ณ เวลานี้เราอยากกรองตามชื่อสกุล เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ พอมา พอเราเลือกถูกเสร็จ เราก็มาที่รูปแบบนะครับ เราอยากให้เป็นอย่างไหนนะครับ ครูลองเล่นดูตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลื่อนลงไหมหรือเลือกรายการเดียวนะครับ นี่ก็ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบของครูเลยว่าครูอยากจะเอาแบบไหนนะครับ ฟอนต์ให้เด่นๆหน่อยก็สักสามสิบนะครับ อ๋อ ตรงนี้แล้วก็พื้นหลังมีไหมอ่ะเพิ่มหลังให้มันเด่นหน่อยเผื่อผู้ปกครองค้นหาหรือว่าคุณครูค้นหาในอนาคตนะครับ ตรงนี้ยืดยาวหน่อย อ่า ตรงนี้เราลองมาพรีวิวนี่ครับ มาตรงนี้ครับ ดูนะครับครูอันนี้คือสิ่งที่เราออกแบบ เพราะนั้นภาพรวมคือสามคนจะเป็นภาพรวมแบบนี้ แต่ถ้าคุณครูอยากรู้เป็นรายคนเราก็อาจจะมาคลิกนะครับ เด็กชายสมชาย ตั้งใจเรียน อ๋อ เขาอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ มาโรงเรียนโดยใช้รถเดือน แล้วก็เอาเงินมาโรงเรียนเนี่ยอยู่ระหว่าง หกถึงสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าอยากกลับมาเป็นภาพรวมก็คลิกออกเฉยๆ ก็จะกลับมานะครับครูครับ คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลให้มากขึ้น โดยการประยุกต์ใช้ Looker Data Studio หากเราอยากได้ข้อมูลของเด็กชายสมหมายนะครับ เราก็เลือกเวลาปริ้นครูก็มาปริ้นตรงนี้ครับครูครับ มันจะมีสามเหลี่ยมน้อยๆตรงนี้ก็ดาวน์โหลดรายงานนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ลองดูก่อนนะครับ ใช้เวลานี้แป๊บหนึ่ง นะครับ เขาก็จะลิงก์มาที่นี่ อันนี้เราก็จะมีข้อมูลสารสนเทศไว้แล้วว่าเป็นของเด็กชายสมหมายมีเรียน อายุ สิบสอง นะ เอาเงินมาเรียน หกถึงสิบ บาทต่อวันนะครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียนนะครับ อันนี้คือสารสนเทศอ่ะผมพิมพ์ผิดนิดนึง มันแก้ไขได้นะครับครู พอเราทำไปแล้วตรงไหนเราไม่พอใจเราก็กลับไปแก้ไขได้หมดเลยนะครับ นี่ หากคุณครูทำจนพอใจและนิ่งแล้วนะครับ สุดท้ายคือคุณครูต้องกดแชร์ กดแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกว่าลิงก์เนี้ยครูจะให้เป็นยังไง ถ้าไม่เป็นสาธารณะก็คือค้นหาใน Google ไม่เจอ แต่ถ้าเป็นสาธารณะก็คือค้นหาที่ Google เจอนะครับ ก็ขึ้นกับว่าคุณครูจะเอาลิงก์เนี้ยใช้ในวงกว้างหรือใช้ระดับห้องเรียน ซึ่งถ้าเป็นผมผมแนะนำว่าไม่เป็นสาธารณะดีกว่า แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ แก้ได้หรือว่าผู้ดูอย่างเดียว ถ้าเราอยากให้คนอื่นเห็นด้วยก็ดูอย่างเดียวพอนะครับ เราแก้ไขคนเดียว แล้วคุณครูก็คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็กดบันทึก ซึ่งลิงก์ที่ทาง Google Data Studio ส่งมาให้นั้น พอเรากดบันทึกเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับครูครับ ที่เรา Copy ตะกี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ยาวๆหน่อย ครูก็อาจจะทำตรงนี้ไปทำเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ เพื่อย่อให้มันหรือว่าเข้าเว็บไซต์ที่เขารับย่อเว็บให้มันสั้นๆลง แล้วก็ส่งเนี้ยเข้ากลุ่มไลน์ให้ผู้ปกครองได้ได้กรอกข้อมูลมาหน่อยนะครับ พอผู้ปกครองกรอกข้อมูลมาเสร็จนะครับ ข้อมูลมันก็จะไหลมาที่นี่ คุณครูก็มีหน้าที่รีเช็คตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ข้อมูลซ้ำไหมอะไรต่างๆซ้ำไหม ซึ่งภาษาที่ผมใช้ตลอดเนี่ยเขาใช้ว่าการจัดกระทำข้อมูลหรือว่าการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ซึ่งแน่นอนครับครูครับ ไอเดียที่จะเสนอเพิ่มเติมคือควรจะมาคุยกันทั้งสายชั้นนะครับ ทั้งสายชั้นว่าเราอยากรู้ข้อมูลอะไร แต่ถ้าโรงเรียนครูมีเด็กโต ถ้าคุณครูโรงเรียนคุณครูมีเด็กโตนะครับ ไอเดียผมคือให้เด็กโตเนี่ยออกแบบตรงนี้เลย สมรรถนะการจัดการตัวเอง สมรรถนะการทำงานเป็นทีม สมรรถนะการสื่อสารเกิดขึ้นหมดนะครับ พอเขาทำตรงนี้เสร็จก็ให้เขามาออกแบบตรงนี้ช่วยเรา สมรรถนะการสื่อสาร สมรรถนะการทำงานเป็นทีม การอยู่ร่วมกันอะไรต่างๆเกิดขึ้นหมดครับครู นักเรียนก็ภูมิใจในผลงานของตัวเอง โรงเรียนได้งาน คุณครูก็ได้งานนะครับ แล้วก็ห้องพักที่คุณครูอยู่ต่อไปเนี้ยเราก็จะมีแต่ใช้ คิว อาร์ Code ประกอบ เวลาครูไปประชุมที่ต้นสังกัดหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่อยากรู้ข้อมูลครูก็เอาลิงก์เนี่ยครับครูครับ เอาลิงก์เนี่ยเราก็เซฟไว้เนาะ กดได้ดูดูได้ทันทีว่าตอนนี้เด็กของเราป หก เนี่ยมีเพศชายกี่คนเพศหญิงกี่คนขึ้นกับข้อมูลที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้ฝากฝากไอเดียนี้ไว้ให้กับทุกคนนะครับ รู้จักนักเรียนให้มากขึ้นด้วย Looker Data Studio ซึ่งตรงเนี้ยถ้าคุณครูคล่องแล้ว ครูอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับข้อมูลที่เราเห็นในโรงเรียนเราตลอด เช่น น้ำหนักส่วนสูงเนาะครูเนาะ การออม การออมทรัพย์ในแต่ละวัน สถิติการมาเรียนขาดเรียน ถ้าคุณครูคล่อง ครูก็สามารถออกแบบตรงนี้ครับ Google Form ตรงเนี้ย แล้วก็ให้มันมาไหลมาที่ Data Studio ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสารสนเทศด้านข้อมูลการมานักเรียนประจำวันของโรงเรียนอะไรก็ว่าไป หรือว่าสารสนเทศ การออมเงินประจำวันของโรงเรียนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ครูที่รับผิดชอบก็จะมองเห็นสารสนเทศแบบเรียลไทม์หรือว่าข้อมูลแต่ละด้านเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่การประยุกต์ใช้ Looker Data Studio ฝากให้กับเพื่อนครูทุกท่านได้ลองนำไปใช้นะครับ เราจะเอาข้อมูลมาเล่นเพื่อให้เป็นสารสนเทศนำไปสู่การวางแผนการทำงานที่มีคุณภาพได้อย่างไร ซึ่งไอเดียที่ผมแชร์ก็คือใช้ Looker Data Studio ท้ายนี้นะครับขอบคุณคณะครูทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังไอเดียเนี้ยจนจบนะครับ หากคุณครูโอเคก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวผมก็จะนำเสนอไอเดียแบบบ้านๆแบบนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ